Rules-based globalization and free trade is over. We are entering a new phase, one that is more arbitrary, protectionist, and dangerous.
การขึ้นภาษีนำเข้าครั้งใหญ่ของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ไม่ได้เพียงแค่เขย่าโลกการค้าครับ แต่ว่ามันเป็นสัญญาณบอกถึงการรื้อถอนระเบียบโลกเดิมที่สหรัฐเป็นผู้สร้างไว้ และเปลี่ยนผ่านไปสู่ระเบียบโลกใหม่ ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือการตัดสินใจอันสุดโต่งของทรัมป์ในวันนี้ มันมีจุดเริ่มต้นมาจากการเดินหมากที่ผิดพลาดในอดีตของประธานาธิบดีบิล คลินตันเมื่อ ยี่สิบสี่ ปีก่อนครับ เหตุการณ์คนละช่วงเวลามันเชื่อมโยงกันอย่างไร และระเบียบโลกใหม่ที่สหรัฐกำลังมุ่งหน้าไป มันจะพลิกอนาคตโลกมากขนาดไหน ติดตามได้ในรายการ Key Message ครับโลกที่เราอยู่ทุกวันนี้ไม่ได้เติบโตขึ้นมาเองตามธรรมชาติครับ แต่ว่ามันมีมหาอำนาจบางกลุ่มคอยกำหนดทิศทางมาโดยตลอด ซึ่งเราเรียกสิ่งนี้กันว่าระเบียบโลกครับ หลายทศวรรษที่ผ่านมาระเบียบโลกถูกขับเคลื่อนด้วยโลกาภิวัตน์หรือ Globalization ชีวิตปัจจุบันที่เราซื้อของจากจีน ดูซีรีส์เกาหลี กินอาหารญี่ปุ่น ใช้โทรศัพท์ที่ออกแบบโดยสหรัฐ แต่ว่าประกอบขึ้นในจีนทั้งหมดนี้มันล้วนเป็นผลมาจากโลกาภิวัตน์ครับ หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสิ้นสุดลงเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด หลายฝ่ายก็หวังครับว่าสันติภาพมันจะยั่งยืน แต่สนธิสัญญาแวร์ซายมันกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความไม่สงบครั้งใหม่ สนธิสัญญานี้มันกำหนดให้เยอรมนีรับผิดชอบต่อความเสียหายมหาศาล บวกกับการที่สหรัฐตั้งกำแพงภาษีสูงเพื่อปกป้องอุตสาหกรรมภายในประเทศสถานการณ์ทางเศรษฐกิจที่ย่ำแย่อยู่แล้วของเยอรมนีมันจึงยิ่งเลวร้ายลงไปอีกครับ และกลายเป็นชนวนสำคัญให้พรรคการเมืองฝ่ายขวาจัดได้รับความนิยม เปิดช่องให้อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ก้าวขึ้นสู่อำนาจ ซุ่มตั้งกองกำลังอย่างลับๆ และพยายามบุกยึดดินแดนข้างเคียง จนนำไปสู่สงครามโลกครั้งที่สอง พลังทำลายล้างของระเบิดปรมาณูที่ปิดฉากสงครามโลกครั้งที่สองเป็นบทเรียนสำคัญที่ทำให้มนุษยชาติตระหนักครับว่า พวกเขาไม่ควรทำผิดซ้ำรอยเดิมอีก หลังสงครามโลกครั้งที่สองจึงไม่มีการลงโทษเยอรมนีหรือญี่ปุ่นอย่างรุนแรงเหมือนในอดีตครับและอเมริกาที่ได้ก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจคนใหม่ก็ถือโอกาสนี้วางระเบียบโลกแบบใหม่ผ่านการสร้างองค์กรระหว่างประเทศขึ้นมาสี่องค์กรซึ่งกลายเป็นเสาหลักของโลกาภิวัตน์ในยุคปัจจุบัน องค์กรแรกคือสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น ครับช่วงแรกมันถูกออกแบบให้เป็นองค์กรที่มีอำนาจทางการเมืองและหันมาเน้นภารกิจรักษาสันติภาพที่มุ่งเน้นการสังเกตการหรือว่าไกล่เกลี่ยระหว่างคู่ขัดแย้งมากกว่า องค์กรที่สองตั้งต้นมาจากข้อตกลงทั่วไปว่าด้วยภาษีศุลกากรและการค้าหรือเรียกว่า แกต ครับซึ่งมีเป้าหมายเพื่อลดภาษีเพิ่มการค้าและภายหลัง แกต ก็กลายมาเป็น องค์กรการค้าโลกหรือว่า ดับเบิลยู ที โอ องค์กรที่สามคือกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ มีหน้าที่ดูแลรักษาเสถียรภาพของระบบการเงินโลกโดยกำหนดให้ค่าเงินของแต่ละประเทศผูกติดกับค่าเงินของสหรัฐซึ่งเงินดอลลาร์สหรัฐจะอิงกับราคาทองคำด้วยอัตราคงที่คือ สามสิบห้า ดอลลาร์ต่อทองคำหนึ่งออนซ์หรือว่าประมาณทองสองบาทครับ พร้อมให้สกุลเงินอื่นๆผูกติดกับเงินดอลลาร์อีกทอดหนึ่งเพื่อป้องกันการลดค่าเงินแข่งขันกันเองหากประเทศใดต้องการจะลดค่าเงินของตัวเองก็จะต้องได้รับการอนุญาตจาก ไอ เอ็ม เอฟ เท่านั้นนะครับ ซึ่งจะโยงมายังองค์กรที่สี่อย่างธนาคารระหว่างประเทศเพื่อการบูรณะและพัฒนาหรือว่า ไอ บี อาร์ ดี ที่ภายหลังเปลี่ยนชื่อมาเป็นธนาคารโลกหรือ World Bank ครับช่วงเริ่มแรก World Bank ถูกออกแบบมาให้ทำหน้าที่ให้เงินกู้สำหรับการบูรณะยุโรปหลังสงครามครับแต่ว่าในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ วัตถุประสงค์ขององค์กรก็ได้ขยายไปยังการให้เงินทุนสนับสนุนโครงการพัฒนาอุตสาหกรรมหลายรูปแบบในประเทศกำลังพัฒนา ไม่ว่าจะเป็น ดับเบิลยู ที โอ ไอ เอ็ม เอฟ หรือว่า World Bank ล้วนแล้วแต่ถูกวางรากฐานไว้ที่การประชุมหนึ่งที่เรียกว่าการประชุมเบรตันวูดครับ ช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ภายใต้การนำของสหรัฐอเมริกาและสหราชอาณาจักร จึงเรียกสิ่งนี้กันว่าระบบเบรตันวูด หลังสงครามโลกครั้งที่สองระบบเบรตันวูดส่งเสริมให้การค้าและการลงทุนระหว่างประเทศเติบโตอย่างรวดเร็วครับหลายประเทศเศรษฐกิจเติบโตแบบก้าวกระโดดการค้าโลกก็เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว สิ่งที่ตามมาก็คือเงินดอลลาร์มันขาดสภาพคล่องครับ การพิมพ์เงินดอลลาร์ออกมาเรื่อยๆ ทำให้ช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เริ่มมีการตั้งคำถามครับว่าสหรัฐพิมพ์เงินมากเกินกว่าทองคำที่ตัวเองสำรองไว้จริงหรือไม่ หรือว่าถ้ามีคนเอาเงินดอลลาร์ทั้งหมดมาแลกเป็นทอง สหรัฐ จะมีทองมากพอให้แลกได้หรือไม่ ที่สุดแล้วครับเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันก็ประกาศยกเลิกการผูกดอลลาร์กับทองคำเอาดื้อๆเลยครับ ส่งผลให้ระบบอัตราแลกเปลี่ยนแบบตายตัวสิ้นสุดลงทันที และเข้าสู่ระบบอัตราแลกเปลี่ยนแบบลอยตัวแบบที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบัน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับมูลค่าของดอลลาร์ก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับทองคำอีกต่อไปครับ แต่ถ้าถามว่าประเทศอื่นๆไม่โวยวายหรืออย่างไรครับ อยู่ๆก็มายกเลิกระบบการผูกเงินกับทองคำไปแบบดื้อๆแบบนี้ คำตอบก็คือโวยวายไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา มีแต่จะเสียครับ ประการแรกเวลานั้นสหรัฐเป็นมหาอำนาจโลกหมายเลขหนึ่งไปแล้วครับ ประการต่อมาก็คือทุกประเทศก็ถือเงินดอลลาร์หรือว่าพันธบัตรสหรัฐไว้เป็นทุนสำรองกันทั้งนั้นครับ การจะไม่ยอมรับก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ เท่ากับว่านับจากวันนั้นเงินดอลลาร์ไม่ได้ผูกกับทองคำแต่ว่าผูกอยู่กับความเชื่อมั่นที่มีต่อเศรษฐกิจและเสถียรภาพของประเทศสหรัฐอเมริกา แต่ทว่าเมื่อเวลาผ่านไปสหรัฐผู้ซึ่งเป็นผู้ละเมียดละไมออกแบบโลกาภิวัตน์ยุคใหม่นี้เองก็กลายเป็นหนึ่งในผู้ที่ตั้งคำถามกับระบบที่ตัวเองสร้างขึ้นมาแล้วครับ โลกาภิวัตน์ที่ดำเนินมาหลายทศวรรษมันได้แบ่งโลกเป็นฝั่งอย่างไม่ได้ตั้งใจ คือฝั่งผู้ชนะและผู้แพ้ครับ สำหรับสหรัฐพวกเขามองว่าตัวเองอยู่ฝั่งผู้แพ้ เพื่อทำความเข้าใจว่าโลกาภิวัตน์มันสร้างบาดแผลอะไรให้กับสหรัฐนะครับ รายการ Key Message ได้พูดคุยกับนักเศรษฐศาสตร์ผู้ติดตามแนวโน้มโลกอย่างใกล้ชิด ก็คือดอกเตอร์สันติธาน เสถียรไทย ที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจแห่งอนาคตสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ ที ดี ไอ และกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.นะครับ ดอกเตอร์สันติธานอธิบายครับว่าสหรัฐได้เปลี่ยนบทบาทตัวเองจากผู้ผลิตของโลกมาอยู่ในฐานะผู้บริโภคของโลกแทน โดยเลือกเน้นการผลิตเฉพาะในสาขาที่ตัวเองถนัดครับ เช่นเทคโนโลยีและการเงิน เมื่อสหรัฐเลิกทำหน้าที่เป็นผู้ผลิตของโลก ผู้ที่เข้ามารับช่วงต่อก็คือเหล่าประเทศในเอเชียครับ เริ่มต้นจากญี่ปุ่นก่อนจะค่อยๆขยายมาสู่กลุ่มสี่เสือแห่งเอเชีย อย่างสิงคโปร์ ฮ่องกง ไต้หวัน และเกาหลีใต้ จนในที่สุดก็ส่งไม้ต่อมาถึงจีนครับ โอลิมปิกเมื่อปี สองพันแปด ที่กรุงปักกิ่งประเทศจีน การแสดงตีกลองอย่างพร้อมเพรียงของนักแสดงกว่า สองพัน ชีวิต ได้ทำให้คนทั้งโลก โดยเฉพาะคนอเมริกันตื่นตะลึงว่าจีนพัฒนาไปไกลเกินกว่าที่พวกเขาคาดคิดครับ และเมื่อคนสหรัฐเหลียวหลังกลับมามองประเทศตัวเอง สิ่งที่พวกเขาเห็นก็คือความเสื่อมถอยของสหรัฐอเมริกาที่เคยยิ่งใหญ่ครับ ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองขนาดเศรษฐกิจของสหรัฐเคยมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเศรษฐกิจโลกครับ แต่จากตัวเลขเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม สัดส่วนดังกล่าวนี้ลดลงเหลือเพียง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งสหรัฐไม่ได้เป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ที่สุดอีกต่อไป ประเทศที่แซงหน้าขึ้นมาก็คือจีนครับ ในขณะที่จีนก้าวไปข้างหน้า สหรัฐกลับสะดุดในหลายมิติครับ ในด้านการผลิตถ้าไม่นับภาคการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ตั้งแต่ปี สองพัน เป็นต้นมา ภาคการผลิตอื่นๆของสหรัฐหดตัวลงถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แม้แต่ในหมวดสินค้าเทคโนโลยีขั้นสูงที่เคยทำให้สหรัฐได้เปรียบในเวทีการค้า ก็ยังเปลี่ยนจากเกินดุลกลายมาเป็นขาดดุลอย่างน่าเป็นห่วงครับ โดยข้อมูลของ Australian Strategic Policy Institute พบนะครับว่าจากเทคโนโลยีสำคัญ สี่สิบสี่ รายการ จีนเป็นผู้นำถึง สามสิบเจ็ด รายการครับ แต่สหรัฐเป็นผู้นำเพียงแค่ เจ็ด รายการเท่านั้น ถ้าดูดัชนีความสามารถในการแข่งขันที่สหรัฐอเมริกาเคยครองอันดับหนึ่งมาตลอด ตั้งแต่ปี สองพันสิบ เป็นต้นมา สหรัฐเริ่มสูญเสียตำแหน่งผู้นำ จนล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ สหรัฐอยู่อันดับที่ สิบสอง จาก หกสิบเจ็ด ประเทศในแง่ของขีดความสามารถในการแข่งขันนะครับ ส่วนหันมาดูหนี้สาธารณะของสหรัฐก็พุ่งทะยาน แตะไปที่ระดับ สามสิบหกจุดสองสอง ล้านล้านดอลลาร์ สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่สิ่งที่คนอเมริกันรู้สึกไม่ได้อยู่ในตัวเลขเหล่านี้ครับ แต่ว่ามันสะท้อนอยู่ในชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขา การย้ายโรงงานไปต่างประเทศทำให้เขตอุตสาหกรรมเก่าแก่หลายแห่งในสหรัฐกลายเป็นเมืองร้างครับ แรงงานในอุตสาหกรรมเดิมของสหรัฐไม่ได้ถูกเปลี่ยนผ่านไปสู่งานแห่งอนาคตที่มีรายได้ดีอย่างที่เคยคาดหวังไว้เลย จำนวนงานที่ต้องใช้วุฒิปริญญาเติบโตเพียงครึ่งเดียวของจำนวนบัณฑิตที่จบออกมา และสำหรับแรงงานอเมริกันส่วนใหญ่ที่ทำงานในสายงานที่ไม่ต้องใช้ปริญญา ค่าจ้างของพวกเขาแทบจะไม่ขยับขึ้นเลยครับ ซ้ำร้ายวันนี้สหรัฐกำลังจะสูญเสียงานอีกนับล้านตำแหน่งจากปรากฏการณ์ไชน่าช็อคที่สินค้าราคาถูกจากจีนหลั่งไหลเข้าสู่ตลาดภายในประเทศจนไม่อาจจะแข่งขันได้ ในสภาพที่ประชาชนรู้สึกว่าทรัพยากรและโอกาสมันมีจำกัด ความรู้สึกไม่พอใจต่อโลกาภิวัตน์จึงเพิ่มขึ้นครับ คนอเมริการู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ประโยชน์ใดๆ นอกจากต้องเห็นบ้านเมืองเสื่อมโทรมลง งานหายไป และคุณภาพชีวิตที่ดีลดลงตาม
ถ้าอยากจะเข้าใจว่าความรู้สึกคนอเมริกันเป็นยังไงนะครับ ผมลองชวนคิดอย่างนี้ คือประเทศไทยในประมาณปีสองปีที่ผ่านมา เริ่มเข้าใจด้านมืดของโลกาภิวัตน์ที่ถูกบริหารแบบไม่ดีกับตัวเราแล้วนะครับ การที่เราเจอสินค้าราคาถูกล้นตลาด การที่เราเจอทุนสีเทาเข้ามา การที่เราเจอ crime ออนไลน์ scam ทั้งหลายสูงขึ้นนะครับ ทั้งหลายเนี่ยมันคือด้านเงามืดของโลกาภิวัตน์ที่ไม่ได้รับการบริหารที่ดีพอนะครับ คนอเมริกาประสบหลาย ๆ อย่างไม่ได้ต่างจากตรงนี้เท่าไหร่หรอกครับ แล้วพอมันโดนหลายปีสะสมเข้า เราก็จะเข้าใจได้ว่าทำไมเขาถึงไม่ค่อยพอใจโลกาภิวัตน์
หลายท่านอาจจะนึกไม่ถึงนะครับว่าหลายปัญหาที่สหรัฐเผชิญอยู่ในวันนี้มีต้นตอมาจากการวางหมากที่ผิดพลาดในยุคสงครามเย็นครับ นับตั้งแต่พรรคคอมมิวนิสต์จีนชนะสงครามกลางเมืองเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและจีนก็ห่างเหินครับ จนกระทั่งทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ทั้งสองประเทศส่งสัญญาณว่าจะกลับมาฟื้นฟูความสัมพันธ์กันอีกครั้ง ผ่านการทูตปิงปองที่มีการแลกเปลี่ยนนักกีฬาปิงปองระหว่างสหรัฐและจีน เหตุการณ์นี้ปูทางไปสู่การเดินทางไปเจริญสัมพันธไมตรีกับจีนอย่างลับๆของเฮนรี่ คิสซิงเจอร์ ด้วยเป้าหมายที่สำคัญก็คือดึงจีนมาเป็นพันธมิตรเพื่อถ่วงดุลอำนาจกับสหภาพโซเวียต และนำไปสู่การเยือนจีนครั้งประวัติศาสตร์ของประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง จีนจึงเริ่มเปิดเสรีภายในประเทศอย่างค่อยเป็นค่อยไปตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และเมื่อถึงปี สองพันหนึ่ง อดีตประธานาธิบดีบิล คลินตันสนับสนุนให้จีนเข้ามาเป็นสมาชิก ดับเบิลยู ที โอ พร้อมกับความคาดหวังครับว่าจะทำให้จีนเดินตามรอยญี่ปุ่น นั่นก็คือยิ่งเศรษฐกิจเติบโตมากขึ้น ก็จะยิ่งเป็นประชาธิปไตย และกลายเป็นพันธมิตรของสหรัฐมากขึ้นตามลำดับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงมันกลับไม่เป็นอย่างนั้นครับเศรษฐกิจจีนไม่เพียงแค่พุ่งทะยานและเติบโตอย่างรวดเร็ว แต่ยังสามารถแทรกซึมเข้าไปในระบบเศรษฐกิจโลกได้อย่างลึกซึ้ง ประเทศต่างๆทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยด้วย เราต่างพึ่งพาการผลิตจากจีนเป็นหลักครับ สังเกตได้จากสินค้าในชีวิตประจำวันของเราครับ รอบตัวเราล้วนแต่ Made in China ทั้งนั้น คู่แข่งของสหรัฐก็คือจีนในยุคนี้มันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับกรณีเมื่อเทียบกับสหภาพโซเวียตในอดีตครับ ซึ่งตอนนั้นแม้โซเวียตจำเป็นมหาอำนาจในเวทีการเมืองโลก แต่ก็ไม่เคยมีอิทธิพลในเชิงเศรษฐกิจครับ ลองคิดภาพง่ายๆนะครับว่าในระดับประชาชนทั่วไปอย่างเราไม่เคยมีใครใช้สินค้าที่ผลิตในสหภาพโซเวียตเลยนะครับ เมื่อโลกาภิวัตน์ไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับสหรัฐอีกต่อไป สหรัฐอเมริกาในยุคของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์จึงแสดงท่าทีอย่างชัดเจนในการรื้อถอนระเบียบโลกเดิม ด้วยการถอยห่างออกจากระบบความร่วมมือระหว่างประเทศที่ตัวเองเคยสร้างขึ้นมา เริ่มด้วยการถอนตัวออกจากองค์การอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ ตามมาด้วยการระงับงบสนับสนุน ดับเบิลยู ที โอ และสร้างความกังวลว่าอาจจะถึงขั้นถอนตัวจาก ไอ เอ็ม เอฟ ด้วยเช่นกันครับ ดอกเตอร์ศุภวุฒิสายเชื้อประธานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและที่ปรึกษาด้านนโยบายของนายกรัฐมนตรี ขยายประเด็นนี้เพิ่มเติมกับเรานะครับว่าการตัดสินใจของสหรัฐในยุคของประธานาธิบดีทรัมป์นั้นไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆครับ แต่ว่ามี สาม เหตุผลสำคัญที่อยู่เบื้องหลัง เหตุผลแรกก็คือความมั่นคงทางเศรษฐกิจและการป้องกันประเทศ สหรัฐต้องการนำเอาอุตสาหกรรมสำคัญกลับมาในประเทศครับ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง เช่นเหล็ก อลูมิเนียม และยานยนต์ ซึ่งสามารถใช้ในการผลิตอาวุธและยุทโธปกรณ์ได้ รวมถึงอุตสาหกรรมไฮเทคอย่าง เอ ไอ และเซมิคอนดักเตอร์ ที่ถือว่าเป็นหัวใจของเศรษฐกิจยุคใหม่ เพื่อเสริมความแข็งแกร่งของฐานเศรษฐกิจในระยะยาว ขณะเดียวกันสหรัฐยังต้องการปกป้องห่วงโซ่อุปทานที่ถือเป็นจุดอ่อนเชิงยุทธศาสตร์ด้วยครับ โดยเฉพาะวัตถุดิบสำคัญอย่างแร่หายากหรือ แร่เอิร์ธ ที่จำเป็นต่อการผลิตยุทโธปกรณ์ขั้นสูง เช่นเครื่องบินรบ เอฟ สามสิบห้า เพราะวันนี้จีนไม่ได้เป็นแค่ผู้ครอบครองแร่เหล่านี้กว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกนะครับ แต่ว่าจีนยังควบคุมการผลิตและแปรรูปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดโลก สหรัฐจึงตั้งคำถามครับว่าเราจะยอมให้เครื่องบินขับไล่ของเรามีชิ้นส่วนที่ผลิตจากจีนได้อย่างไร และความเสี่ยงนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศเท่านั้นนะครับ เพราะแม้แต่ในระบบสาธารณสุขวัตถุดิบสำคัญในการผลิตยาทั่วไปอย่าง Active Pharmaceutical Ingredient หรือว่า เอ พี ไอ กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีแหล่งที่มาจากจีนครับ ซึ่งหมายความว่าความมั่นคงด้านสาธารณสุขของสหรัฐเองก็อยู่ภายใต้ความเสี่ยงที่หนีไม่พ้นเช่นกัน ทั้งหมดนี้ถือเป็นเรื่องอธิปไตยทางเศรษฐกิจที่สหรัฐไม่สามารถปล่อยให้คู่แข่งอย่างจีนถือไพ่เหนือกว่าได้อีกต่อไปครับ เหตุผลที่สองคือการค้าต้องมีความสมดุล รัฐบาลทรัมป์มองว่าการขาดดุลการค้ากับประเทศอื่นๆ คือการถูกเอาเปรียบในระบบเศรษฐกิจโลก เพื่อแก้ปัญหานี้จึงเลือกใช้นโยบายตั้งกำแพงภาษีกับสินค้านำเข้าครับ โดยหวังว่าจะช่วยลดการขาดดุลและเพิ่มรายได้เข้าสู่ระบบงบประมาณของรัฐบาล เมื่อวันที่ สอง เมษายน ปี สองพันยี่สิบห้า จึงกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในประวัติศาสตร์เศรษฐกิจโลกครับ เมื่อประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ประกาศมาตรการภาษีนำเข้าครั้งใหญ่ โดยกำหนดให้เรียกเก็บภาษีขั้นต่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับสินค้านำเข้าจากทุกประเทศ พร้อมเรียกเก็บเพิ่มเป็นพิเศษในกลุ่มประเทศที่สหรัฐมีการขาดดุลการค้า การกระทำนี้ถือว่าเป็นการท้าทายกฎพื้นฐานที่สุดของ ดับเบิลยู ที โอ อย่างชัดเจนเลยครับ โดยเฉพาะหลักการที่สำคัญที่เรียกว่า Most Favored Nation Treatment หรือว่า เอ็ม เอฟ เอ็น ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของระบบการค้าเสรีครับ ตามหลัก เอ็ม เอฟ เอ็น หากสองประเทศตกลงลดภาษีนำเข้าสินค้าระหว่างกัน เช่นจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ประเทศสมาชิก ดับเบิลยู ที โอ อื่นๆ ก็จะต้องได้รับสิทธิพิเศษแบบเดียวกันทันทีโดยอัตโนมัติเลยครับ และสุดท้ายเหตุผลที่สามคือระบบการเงินครับ สหรัฐไม่ต้องการให้ประเทศอื่นๆ ถือครองเงินดอลลาร์ในปริมาณมาก เพราะมองว่าเป็นภาระที่ทำให้สหรัฐต้องจ่ายดอกเบี้ยในระดับสูง หากจะถือจริงๆก็ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไข อย่างเช่นต้องถือพันธบัตรระยะยาว และต้องห้ามขายก่อนครบกำหนด เพื่อไม่ให้กระทบต่อความมั่นคงของระบบการเงินของตัวเอง การกระทำของสหรัฐในปัจจุบันกำลังบอกคนทั้งโลกครับว่าคืนวันอันหอมหวานของโลกาภิวัตน์ จบลงแล้วครับ อเมริกากำลังวาดเส้นระเบียบโลกใหม่ขึ้นอีกครั้ง แต่ยังไม่มีใครรู้ว่าเส้นเหล่านั้นมันจะลากไปสู่ภาพแบบใดในอนาคต ดอกเตอร์สปุตบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เรารู้แน่ชัดก็คือสหรัฐได้เปลี่ยนไปแล้วครับ และไม่ใช่แค่เปลี่ยนแปลงเฉพาะในยุคของโดนัลด์ ทรัมป์เท่านั้น แต่เป็นการเปลี่ยนในระยะยาวที่กระทบต่อทุกคน
ฉะนั้นอย่าไปหวังว่าอเมริกาเขาจะกลับไปเหมือนเดิม เราถึงเห็นอย่างประธานาธิบดีสิงคโปร์ที่เขาถึงออกมาพูดไง ถ้าเขาคิดว่าจะกลับไปเหมือนเดิมเขาไม่มาพูดอย่างนั้นหรอก ประเด็นสำคัญคืออย่านึกประเทศไทยเราอย่านึกว่าที่เราจะไปเจรจากับอเมริกาเนี่ยเราจะกลับให้ทำให้อย่างกลับไปเหมือนเดิม มันไม่เหมือนเดิมแล้ว เขารื้อระบบ เขาไม่ได้แค่ มา ขอเจรจาสองต่อสอง ไม่ใช่เขารื้อระบบนะครับ
ขณะที่ดรสันติธานมองว่าอาจจะจำแนกฉากทัศน์หรือว่า scenario ของโลกาภิวัตน์ยุคใหม่ได้เป็น สาม แนวทางหลักๆนะครับ แนวทางแรกคือฉากทัศน์ที่เลวร้ายที่สุดเลย คือโลกกลายเป็นสังคมที่ปิดกั้นอย่างสิ้นเชิง สิ่งที่เคยเป็นโลกไร้พรมแดน กลับกลายเป็นโลกที่เต็มไปด้วยกำแพง ไม่ว่าจะเป็นกำแพงทางการค้า การเงิน เทคโนโลยี การเดินทาง หรือแม้กระทั่งการศึกษาระหว่างประเทศ ทุกอย่างล้วนมีข้อจำกัด และกลายเป็นเรื่องยากขึ้นเรื่อยๆ อีก scenario หนึ่งหรือว่าอีกฉากทัศน์หนึ่งอาจจะดูสวยงามในทางอุดมคติ นั่นก็คือแม้สหรัฐเลือกปิดตัวลงมากขึ้น แต่ประเทศอื่นๆบนโลกก็ยังคงหลั่งไหลอยู่ในกระแสของโลกาภิวัตน์อย่างคึกคักครับ เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง อย่างไรก็ตามครับในความเป็นจริงโลกไม่ได้จะเดินไปสุดทางในแบบใดแบบหนึ่งครับ แต่จะเคลื่อนไปในทิศทางที่ผสมผสานระหว่างฉากทัศน์แรกกับฉากทัศน์ที่สอง พร้อมทั้งเผชิญกับความท้าทายในหลายมิติ หนึ่งในความท้าทายสำคัญก็คือเรื่องการค้า การพึ่งพาแหล่งวัตถุดิบราคาถูกจากประเทศใดประเทศหนึ่ง กลายเป็นความเสี่ยงที่ต้องหลีกเลี่ยงครับ การจัดการ supply chain ในอนาคตจึงต้องกระจายตัวมากขึ้น ซึ่งจะทำให้ต้นทุนของสินค้าเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วย นอกจากนี้ยังมีแนวโน้มว่าตลาดโลกอาจจะแตกตกเป็น สาม กลุ่มหลักๆครับ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มสหรัฐอเมริกา กลุ่มที่สองคือกลุ่มจีน กลุ่มที่สามเรียกว่า นุช หรือว่า Non ยู เอส China ได้แก่กลุ่มประเทศอาเซียน อินเดีย ยุโรป ตะวันออกกลาง ละตินอเมริกา และแอฟริกา โอกาสของไทยจึงอยู่ที่การหาตลาดใหม่ในกลุ่มประเทศเหล่านี้ แต่ทุกประเทศก็คิดแบบนี้เหมือนกันหมดแล้วครับ จึงทำให้ตลาดที่เหลืออยู่กลายเป็นพื้นที่แข่งขันกันอย่างดุเดือด ซึ่งไทยเองก็ต้องรับมือกับสินค้าจากต่างประเทศที่หลั่งไหลเข้ามาแข่งขันในไทยด้วยเช่นกัน จากเดิมที่อาจจะมีแค่จีน แต่ต่อจากนี้ประเทศอื่นๆอาจจะเข้ามามากขึ้นครับ ในมิติของการเงินแม้ดอลลาร์สหรัฐจะยังคงเป็นสกุลเงินหลักของโลก แต่จากการที่ดอกเตอร์สันติธานพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญจากกองทุนระหว่างประเทศหลายคนในช่วงหลังครับ พบว่าเป็นครั้งแรกที่พวกเขาเริ่มรู้สึกไม่มั่นใจในฐานะของดอลลาร์ครับ แม้จะไม่เชื่อว่าดอลลาร์จะล่มสลายในทันที แต่มีแนวโน้มกระจายความเสี่ยงออกไปที่ทองคำหรือว่าเงินสกุลอื่นมากขึ้น และสุดท้ายในมิติของเทคโนโลยี แม้ว่าโลกอาจจะแยกเป็นสองระบบ ระหว่างอเมริกาและจีน แต่การเดินทางของข้อมูลและนวัตกรรมในส่วนอื่นของโลก มันจะยังคงเดินหน้าต่อไป ทุกท่านครับ เวลานี้เราทุกคนกำลังอยู่ในช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์ครับ โลกกำลังจะเปลี่ยนไปไม่ใช่โลกแบบเดิมที่เราคุ้นเคยอีกแล้ว ไทยในฐานะประเทศเล็กๆในโลก ต้องเริ่มคิดและวางยุทธศาสตร์ใหม่ครับว่าเราจะอยู่อย่างไรให้รอดในระยะยาว ภายใต้ยุคแห่งการเปลี่ยนผ่านระเบียบโลกใหม่ที่ยังไม่มีใครรู้ว่าสุดท้ายแล้ว หน้าตามันจะเป็นอย่างไรขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการ Key Message แลกเปลี่ยนความเห็นรวมถึงข้อมูลดีๆกับเราอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดฟีเจอร์ Super Thanks เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ